สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนวันนี้อยู่ผมแดนนี่คนหล่อน้ำดิเช่นเคยวันนี้เรา อยู่ในเกม Free Fire ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยก็อย่าลืม ดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา โอ้ my god ตีห้านะครับวันที่ยี่สิบเก้านะครับผม ตีห้าวันที่ยี่สิบเก้านะครับตอนนี้ เก้าองศานะครับผมเพิ่งไปดูมาล่าสุดโอ้หนาวมากมือแข็งมากครับ แต่ผมที่ถามว่าทำไมถึงตื่นตีห้าตื่นมาแต่เช้าไง คือผมตื่นตีห้าคือแบบ คือผมกำลังนอนแซบๆเลยนะเว้ยแล้วอยู่ดีๆแบบ มันปวดขี้อะครับปวดขี้ผมเลยต้องเข้าไปขี้อะดิน้องๆน้องๆคิดว่าไงวะ เออการที่เราเป็นอย่างนี้เราต้องไปขี้นะครับ เออวันนี้เราก็จะมา solo rank นะครับเส้นทางสู่ Grandmaster เราเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราไปเล่น ภาคพิเศษกับสาวมานะครับสาวก็ไปเล่นไปแบกสาวมานิดหน่อยครับอืม อันนี้สาวก็ซีซีก็อัตราชนะสวยเพราะว่าไอ้แดนแบกนะครับอันนี้ไม่ได้โม้นะครับ เล่นให้รู้จักเล่นให้รู้จักนะครับ อืมอันนี้เราเล่นมายี่สิบเจ็ดแมตช์ชนะยี่สิบสามนะครับก็มีแพ้บ้างแพ้ไปสี่แมตช์ครับก็มีพลาดท่ามีพลาดอะไรกันได้นิดหน่อยเนาะ เออแล้วทำไมไม่เจอห้องวะนะเฮ้ย โอ้ฟักไม่เจอห้อง เฮ้ยทำไมไม่เจอห้องวะ เฮ้ยทำไมไม่เจอห้องครับฮัลโหล เจอห้องช้าเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวดูภารกิจก่อนมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้แต่ตอนนี้รู้สึกมือแข็งมากครับ ปลูกผักกันเถอะโอ้โหปลูกผักกันก็มาว่ะ <coughs> ปลูกผักก็มาปลูกผักก็มาน้องๆน่าน่าสนุกอยู่ หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ น่าสนุกหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ผมไม่เคยเล่นแบบปลูกผักนะครับ ใน Roblox ผมก็ยังไม่เคยเล่นแต่ก็อาจจะมาเล่นใน Free Fire แหละใน Free Fire มันอาจจะเข้าใจง่ายกว่าไง ว่าเป็นเกมที่ผมรักเออ คือเสียงผมอาจเสียงผมฟังรู้เรื่องป่าวะคนดูฮะ เสียงผมฟังรู้เรื่องไหมครับ หรือมันเป็นเสียงแบบ เพิ่งตื่นมา เออถ้าแบบเสียงฟังไม่รู้เรื่องก็ขออภัยนะครับ วันนี้มันเช้าจริงอะ มันก็อากาศหนาวด้วยมือก็แข็งอะไรก็แข็งนะครับ แข็งไปหมดทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้ตรงๆเลย มันไม่ได้แข็งแต่มือนะครับตอนนี้นะครับอืม มันแข็งไปหมดเลยอ่ะคนดูว่าไงวะ คนดูแข็งไปหมดทุกอย่างไหมครับ แต่ผมแข็งไปหมดทุกอย่างเลยนะ สวยเพื่อนมาดิ
First blood.
มาดิวะฮูกฮูกแงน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 
Double kill.
มาดิสองอีลิมนิ่มๆเบาๆมาครับเปิดเกมแรกมาได้สวยครับโอ้มือแข็งมือแข็งจัดเลยเป็นงั้นไปว่ะมือโคตรแข็งอะคุณดูโอ้ตังค์บอลไม่ติดเลยโอ้ไม่พิ้วเลยโอ้ไม่พิ้วเลยโอ้ไม่ผิวเลยอะอะไรอะไม่พิ้วเลยอะโอ้โหโคตรแย่อย่างเงี้ยแย่จัดไม่พิ้วไม่อะไรเลยไม่พิ้วไม่พิ้วไม่พิ้วไม่อะไรเลยไม่พิ้วเออซ้ายมาปะวะโอ้ทีมทีมกูเก่งเกินหมดซ้ายจะมาตุ๋ยนะครับแต่ก็ยากอยู่ครับช็อตนี้
First blood.
<coughs> คินคีนไปคินคีนไปเกมแรกเกมแรกของวันคินคีนไปครับไม่ต้องแบบอะไรเยอะแยะนะคินคีนชิวๆเลยเกมแรกของวัน
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
เอาเรื่อง <coughs> โอ้หนาวถ้ามือเราหนาวมากๆเราต้องเอานิ้วเออเอาเอามือมาเป่านะครับไม่งั้นก็มาถูกันนะครับมันจะทำให้แบบอบอุ่นขึ้นนะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับระวังมือแบบแข็งกันหนักเด้อแต่อย่างอื่นแข็งหนักมันก็ไม่ค่อยเป็นไรหรอกครับตีนขึ้นนะเพื่อนร่วงเพื่อนเพื่อนมันมาเล่นตรงนี้หน่อยดิมันจะชุบกันเพื่อน
First blood.
เพื่อนมาเล่นตรงนี้หน่อยเพื่อนไหวเพื่อนไหวโอ้มันชุบกันแน่เลยโอ้เพื่อนมันชุบกันโอ้เพื่อนโอ้เพื่อนโอ
Double kill. Triple kill.
้โอ้เก็บคีนชีทไม่ได้เลยอะไรวะ เก็บ clean sheet ไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ย
ขอของหน่อย
ขอของหน่อย
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
ปืนปืนชาร์จไม่มี ไม่มี ไม่เล่นปืนชาร์จก็ได้ปะ อุ้ย โอ้ แล้วกูตั้งให้วอลเล่นโอ้เลยเชด โอ้ I'm shy โอ้ no โอ้ no พี่เขินไอ้วอลไง พี่เขินไอ้วอลไง พี่เลยตั้งไอ้วอลเล่น I'm shy I'm shy ไอ้วอล ล่วงนะน้องล่วงนะน้อง ระวังล่วงนะครับ สวย โอ้ยนี่ก็ยิงจังเลยอะ
ขอบคุณนะ
First blood.
ล่วง เหลือตัวเดียวแล้ว
Double kill.
มาดิวะ โอ้โห โดดเลย สวย ก็มาดิวะ แล้วได้ปืนฟรีมาด้วย เอาเรื่อง <coughs> เกมนี้ต้องปิดเลยนะครับ ปิดเกมเลยครับ ไม่อยากเว้าหลายยายห้างนะครับ
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
ไม่อยากเว้าหลายยายห้างนะครับ ปิดเกมเลยนะครับ เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ โคตรเอาอ่ะ โคตรเอาอ่ะ ลุยลุยลุย let's go let's go let's go เพื่อนอย่าอย่าพลาดเร็วนะเพื่อน ล่วงหนึ่ง
First blood.
สวยเว้ย ล่วงสอง
Double kill. Double kill.
สวย ปิดเกมนิ่มเลยว่า สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่งพูนสวัสดิ์ครับ ปิดเกมนิ่มเลยครับ ไป ลุยต่อ ลุยต่อ ไม่พูดพร่ำทำเพลง จะขึ้นไดมอนด์สอง เอ้ย นี่ไง ไดมอนด์สองแล้ววะ ชนะหกเกมติดแล้วนี่ เอาเรื่องวะ ซีซั่นนี้ผมค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะครับ ไม่ไม่ค่อยได้แพ้เท่าไหร่แต่ก็มีแพ้พลาดแพ้บ้างครับเกมแบบ เกมมันตื้อมันตันจริงๆมันก็มีพงมีแพ้บ้างอ่ะเออ โอ้ เล่นยี่สิบแปดเกมผม เอ็ม วี พี ยี่สิบสี่ชนะยี่สิบสี่อ่ะคือเกมไหนที่ผมชนะผมก็การันตี เอ็ม วี พี อะครับน้องๆ คือที่ที่เกมไหนมันแพ้เพราะพี่เล่นไม่ออกเองอะ แต่ถ้าพี่เล่นออกเท่ากับ เอ็ม วี พี แล้วก็ชนะด้วยอะโอ้โหพี่มันโหดจริงๆเลยว่ะ ไม่ได้พูดเยอะนะครับเจ็บคอใครมาส่องผมวะ ตาตุงตวง อ๋อไอ้นี่ ไอ้นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ เน้นแอคไอ้นี่ อันนี้ไม่ได้เก่งอะไรเลย งั้นๆนะครับ ผมยังมากกว่า ผมมากกว่าตาตุงตวงอะไอ้เมื่อกี้ มันอดีตลูกแคนผมนะครับแต่มันออกแคนไปเว้ย ผมก็จะกลับมารันแคนใหม่นะครับผมจะกลับมาสร้างแคนผมจะผมจะยุบแคนนี้ทิ้งนะครับแล้วก็น้องๆถ้าน้องๆอยากเข้าแคนก็อย่าลืม คอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปพี่นะครับแล้วก็ทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้นะครับเผื่อพี่ดึงนะครับสิทธิพิเศษนะไม่ต้องเทสนะครับสิทธิพิเศษสำหรับน้องๆ เอฟ ซี พี่นะครับอืม ให้ พี่ให้เวลาถึงวันที่วันนี้เป็นวันที่อะไร ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าคลิปนี้น่าจะได้ลงประมาณสามสิบไม่งั้นก็สามเอ็ดนะครับเอ้ยวันที่หนึ่งดิมันไม่มีสามเอ็ดเดือนนี้ แล้วก็ พี่จะให้วันที่ วันที่ลงคลิปนะครับ ถ้าพี่ลงคลิปวันไหนก็จะบวกไปอีกสิบวันนะครับให้โอกาสให้เวลาสิบวันนะครับ เออ น้องๆก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับแล้วก็ทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้ด้วยนะจ๊ะ พี่จัดให้เว้ย พวกนี้ สวย สวย แล้วกูได้คิวไง
First blood.
วีรบุรุษนัดสุดท้ายรู้จักเปล่า
Double kill.
นี่ไงเอาเรื่อง เกมแรกเราเปิดมาได้สวยอีกแล้วครับ เกมแรกสวยตลอดเกมแรกสวยตลอด สวยตลอดเอาเรื่องตลอดเกมแรกอ่ะ เอ้ยแล้วเพื่อนตีบวกปืนเราอ่ะ ไม่ใช่ดิตีบวก เอ ดับเบิลยู เอาดี
ไปตรงนั้น
ลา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  มีตัวฝั่งซ้ายนะเว้ย
First blood.
แม่ เพื่อนมามามาช่วยหน่อยดิผมค้ำสองเลย สวย โอ้เพื่อนเราซ้อนซ้อนเร็วมากครับ เอาเรื่องจัด แบบเล่นแบบไม่ได้เปิดเอ้ย เพื่อน เพื่อนให้ผมตายได้ปะ
Double kill.
สวย เออ สวยสวย <coughs>
ขอบคุณนะ
ครับสองศูนย์ครับเกมนี้จะคลีนชีทได้ปะวะ
ปลดตั้งอีพีให้ทุกคนแล้วคนแล้ว
ลองดู อาจจะคลีนได้หรือเปล่า โอ้หนาวว่ะ โอ้ย หนาวเกินแม่ง
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
ยังหนาวเลยว่ะ โอ้ปวดอืออีกแล้ว เฮ้ยท้องเสียปะวะ ปวดอือบ่อยเกิน แต่เมื่อเช้าแล้วอะ แต่เมื่อเช้าไม่ปวดอือผมก็ยังไม่ได้มาทำคลิปแต่เช้าขนาดนี้นะครับ คือมันว่างไงตื่นมาไม่มีอะไรทำพี่ก็ ทำคลิปเพื่อให้เด็กๆน้องๆหนูๆดูไง ฉะนั้นแล้วน้องๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะ ร่วงไป
ขอบคุณนะ
First blood.
มาดิน้อง ก็มาดิฮุกฮุก ไอแดนเอาให้หมดอ่ะ ไอแดน ไอแดนแบบ เอาหมดอ่ะ
Double kill.
โอ้ว่าจะขอ <coughs> ว่าจะขอควอดคิวสักหน่อยเว้ย ไม่ได้ว่ะ ก็ได้อยู่ ไอแดนเก็บเรียบอะครับ <coughs> จะโถไม่แดนไง แต่ไอแดนมันมีเหลี่ยมนักแข่งเก่า ไอแดนมันก็เป็นนักแข่งเก่าอะไรเก่าเนาะ อืม ตามนั้นครับ
ของอยู่นี่
น่าจะคลีนชีทได้อยู่นะเกมนี้ ลองดู
ขอบคุณนะ
อาจจะได้หรือเปล่า โอ้ย น่าจะเก็บ เอ ดับเบิลยู เลยว่ะ น่าจะคลีนชีทได้นะครับ สี่ศูนย์ ไปเพื่อน สี่ศูนย์ ปิดสวยๆ สวยเว้ยเพื่อนเปิดแล้วว่ะ
First blood.
อุ้ย เงียบครับเงียบ เฮ้ย
Double kill.
จะหมดแล้วอ่ะ หมดดิ <coughs> เกมครับ clean sheet clean sheet ชิวๆเลย clean sheet ชิวๆเลย ยังการันตี เอ็ม วี พี ต่อ เอาเรื่อง เอาเรื่องจาน เอาเรื่องจาน โอ้ย <coughs> หนาวอ่ะ เกมนี้เกมท้ายแล้วนะครับคนดู หนาวมาก โคตรหนาว หนาวจะจัดเลย ปีนี้มันจะหนาวกว่าปีที่แล้วปะวะ หน้าหนาวปีนี้ แต่หน้าหนาวปีที่แล้วเรารออยู่บนดอยนะครับ แต่ปีนี้เราอยู่ที่สิบสอง เราอยู่ใต้ตีนแมนยู หน้าหนาวปีนี้พี่รออยู่บนดอย พี่แอบคอยน้องรอคืนกลับมาบนดอย ปีนี้สิบห้าอง ติดลบหนึ่งองศาอยากให้น้องกลับคืนมา
มีศัตรูอยู่ใกล้
กินหมูกระทะบนดอย ปึ๊บ
Double kill.
มาดิ
First blood.
เปิดเกมมาสวยเลยครับ clean sheet ไปชิวๆไป clean sheet ชิวๆไปเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อน clean sheet ชิวๆไปเลย clean sheet ดูวะ clean sheet ดูวะ โอ้ย จามว่ะ ทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับ บรรยากาศเปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้ บางคนก็อาจจะปรับตัวไม่ทัน แต่ผมปรับตัวทันอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นคนอังกฤษครับ
ๆมีศัตรูอยู่ใกล้
ผมอยู่ในเมืองหนาวมาตลอดชีวิตนะครับผม อืม ตอนนี้ผมก็อยู่อังกฤษนะเนี่ย แต่ผมเป็นคนอังกฤษที่เว้าอีสานได้นิดหน่อยครับ ผมเป็นลูกครึ่งครับ พ่อเป็นฝรั่งแม่เป็นมะม่วงครับผม
พบศัตรูแล้ว
First blood.
มาดิ
Double kill.
โอ้โห เกินไป แล้วฟอร์มเรามาจัดนะครับช่วงเช้าๆฟอร์มมาเฉยเอาเรื่องว่ะ ขนาดมือแข็งนะเนี่ย ฟอร์มไม่ควรมาครับมือแข็งจังซี่ แต่ดันมาไงเอาเรื่องจัด ผมเป็นราชาปืนลูดนะครับ ผมเล่นปืนลูดหัวทุกปืนแค่นั้นแหละ แต่ยิงคมด้วยปืนลูดผมอะ เอาดี ไม่รู้อะผมผมไม่เอาดีครับผมก็โม้ไปอย่างนั้นแหละ มันไม่มีอะไรจะพูดเลยสมองตอนนี้สมองมันแข็งครับ สมองยังหนาวอะ เฮ้ย
First blood.
เพื่อนเราเอาเรื่องยังวะ เฮ้ย โอ้เพื่อนล้านหมดเลยอะ
Double kill. Triple kill.
โอ้อะไรอะเพื่อน เพื่อนผมขอได้ปะ เพื่อนผมขอได้ปะ เพื่อนเอาเรื่องไป <coughs> หน้าหนาวปีนี้พี่รอเธออยู่บนดอย พี่แอบคอยน้อยรอเธอกลับมา บนดอยปีนี้ติดลบสิบห้าองศา ไม่อยากให้เธอคืนมา กินหมูกระทะอยู่บนดอยอ่ะ นี่ไงรอโฉบเฉี่ยว
First blood.
โฉบเฉี่ยว
Double kill.
โฉบเฉี่ยว
Triple kill.
มาดิครับเอาชนะละเอา เอา เอามันคือง่ายแท้วะ โอ้โหเกมไหนชนะไอ้แดงการันตี เอ็ม วี พี อ่ะไม่พูดเยอะเจ็บ โอเคครับคลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันครับหนาวมากๆครับมือหนาวมือแข็งอะไรก็แข็งอย่างอื่นก็แข็ง เค ก็แข็งนะครับผม เอ่อคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ